เรื่อยๆเราปิดรอบแรก
อ๋อ แล้วเวลาปิดอ่ะ
คือตั้งเวลาอัตโนมัติของเครื่อง
อ๋อ มันปิดมันจะเป็นสีแดงครับพี่น้องตอนมีเวลาพร้อมบอกพร้อม
เวลาอยู่ประมาณหกสิบวินาที
เขา
ถ้า
รีเลย์เลยเวลาไว้หนึ่งนาที
ถ้าหกสิบ เป็นหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีครับหนึ่งนาทีเป๊ะเลย
มันก็ปิด อิดปิดอัตโนมัติไปเลย
ไม่เปลี่ยนลงมาเลยครับนั่นก็เปลี่ยนอัตโน้มัติของมันไปเลย
โอ
ถ้า
โอ้บ่ธรรมดาครับ
อ๋อ อันสีแดงนี่คือสุดท้าย
ไม่ครับ ถ้าเรากดไม่รอแล้ว
ไม่รอก็ปิดเลย
ปิดเลยครับอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ แสดงว่า เวียนมาทางซ้ายสองครั้ง
ซ้าย ซ้าย
ใช้ฝ่ามือเป็นประโยชน์
ใช่ครับ
เป็นระบบเขาเอิ้นระบบหยังระบบอุลตร้า
เออ
ระบบสัมผัสนี่เก็ตได้ปะเนี่ย
ได้ครับ
เอ
เออ
อ
มันก็มีสมัยแบบสมัยใหม่เนาะ
ไม่ครับ
เขาทำสมัยใหม่มาเรื่อยอ่ะ
เออ แบบ
เออ ก็แปลก
โอ้ยเบอร์สองครับพัดลมเบอร์สอง
มันก็แปลกทั่วไปที่ว่ามันมีไฟอันนี้ล่ะเนาะ
เอ้าคือบ่ไป
ต้อง
เอ้า
ต้องตรงเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับฝ่ามือเรา
อ๋อ
โอ
ใช่ครับกดลงไปตัวนี้
ไอ้นี่เซ็นเซอร์ตัวนี้
้
ใช่ครับ
โอ้ย หาขวบเลยโอ้ ของแปลกโอ้แสบใส่ตาเลยเนาะ
เออ อำนาจอำนาจบ่เคยมีเนาะ
โอ้ หาแต่แนวอื่นมาตัวผู้เฒ่าพี่น้อง
เออ
โอ้แต่ยังว่าอยู่
เออ
อ๋อ
เออ
ถ้าจะสัมผัสสองครั้งครั้งที่สองคือปิดเลย
ใช่ครับปิดเลยครับ
โอ
อืม
้ยังกี่กับมีเนาะถ้าสมมติมันเสียน่ะโทรหาใครเนี่ย
มันก็อยู่ที่ระบบไฟแม่นบ่
มันเสียแล้ว
ไม่ครับ
ระบบเซ็นเซอร์เราก็กดตัวนี้ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อ๋อ
มันไม่มีสองระบบกับเซนเซอร์กับกดระบบของเราครับ
โอ้ยหาแต่แนวมาตัวผู้เฒ่าเลยเจ้าโอ้
เฮ็ดไปเฮ็ดไป
ครัวในฝันครับ อันนี้เป็นห้องแต่งตัวครับ
เฮ็ด เฮ็ดแปลกๆเฮ็ดแปลกๆ
ห้องแต่งตัวดาราโอ้ยเห็นเนี่ยตัวนี้
บ่ทันได้มีบ่ทันได้มีแนว
นี่นะครับ มันต้องมีกระจกตู้กระจกบานใหญ่ๆแล้วก็ตู้แป้งไง
เออ ยังไม่มีสะยังไม่มี
แล้วตัวนี้จะใส่ซิงค์แล้วป่ะเนี่ย
ก็มี ไม่ไม่ปล่อยโล่งแบบนี้เลย
โอ
เออ
้
นี่ก็เป็นหม้องแต่งตัวเอากระจกใหญ่มาใส่
โอ้
กระจกใหญ่มาใส่ ตู้เป็นเป็นโต๊ะเครื่องแป้งซะ
เอาแจกันแจอะไรเอา
เออเอาแกกันมาตั้งแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้ง
ห้อง ห้องแต่งตัวครับจักสิแต่งไปไหนครับ
ห้อง ห้องแต่งบ่แม่นบ่แม่นห้องแต่งตัว
ห้องหยัง
ห้องอิหยังที่ว่าหลังจากเราอาบน้ำแล้วเรามา
เออก็ที่ห้องแต่งตัว
เปลี่ยนเสื้อผ้า
ห้องแต่งตัวแล้วแต่งแต่งแล้วก็สิมาเฮ็ดกับข้าวครับพี่น้อง
เออ
บ่มีดอกในโลกนี้
คือ คืออาบน้ำแล้วก็มาแต่งตัวอยู่ในนี้
ที่บ้านแม่สุภาพหม้องเดียวห้องแต่งตัว
เอ้าข้อยคิดเองเดะล่ะข้อยคิดเองของข้อยเดะ
โอ้พัดลมระบายอากาศ
คือ เออ
โอ้ยตัวนี้โอ้ทอดีไว้ให้
คืออาบน้ำแล้วเราก็มาแต่งตัวอยู่ตรงนี้
อันนี้ต้องใช้ของเก่าก็รู้
บัดนั้นก็จั่งเอาของมาจัดมาใส่
โต๊ะไม่สวยเลยเห็นไหม
จะเป็น
ของเก่าใช่ปะ
จะเป็นที่
ใช่ครับ เอาของเก่ามาใช้
ดูไม่สวยเลย
อะไรนะ
กำลังสิแล้วแล้วครับ
ฮะ
รอเก็บงานอีกวันสองวันก็เสร็จแล้ว
ครับเขาก็จะเร่งพรุ่งนี้มันเสร็จพรุ่งนี้จะได้มาเจาะอะไรเจาะท่อระบายอากาศในห้องน้ำ
ถังน้ำด้วยหลังคาด้วย
ฝันในฝันครัวในฝันครับ
เอา พี่น้องเฮาก็เฮ็ดไปซั่นละ
ครัวลำเพลิน
ให้มันดูดีกว่าเดิมอะ
เราไม่มีนะครับพี่น้องมีหยังครับแกงเฮ็ดกับทอดไข่เจียวเท่านั้นล่ะเห็นด้วย
แกงเห็ด
อืม
แกงเห็ดแล้วก็เอ่อ
ทอดไข่
เออ
หัวแม่
แล้วก็ซุปบักเขีย
คือบ่เคียขัว
ซุปหน่อไม้
ขัวแมงจีซ้อน
เออขั่วแมงจีซอนเอ้า มันก็เป็นอาหารที่ว่าพื้นบ้านเฮาได้ล่ะ
เออ พี่น้องมันลงทุนเป็นแสนเลยเมนูครับ
ก็
แกงเฮ็ดหัวแมงจีซ้อน
ครัวแม่สุภาพก็มีส่ำนี้ล่ะครัวลำเพลินเนาะ
ตำบักหุ่ง
ครัวลำเพลินตำบักหุ่งตำบักแตงตำบักทั่วขัวแมงจีซอน
แบบไหนเนาะ
ป่นปลาทู
เอาพี่น้องเดี๋ยวจะมาเบิ่งแม่กัน
ไปกินโต๊ะกินผู้ใดบัดนี้โต๊ะกินราคาราคาสี่ห้าหมื่นบัดนี้ไปกินตำบักหุ่งกินขัวแมงจีซอนกิน เอากะจั่งซี้ล่ะเนาะอาหารบ้านเฮาเนาะ
แม่นครับ
เออแต่ฝรั่งก็ยังมากินเด้ล่ะ แนวหมู่นี่สมัยซุมื้อนี่นะฝรั่งได้เมียไทยก็มากินนำคนไทยก็กินแนวนี้ล่ะสิไปกินตั้งแต่เออ อะไรนะเขาเรียก
ฝรั่งกินซุปหน่อไม้เลย
ผัด เออซุมื้อตำบักหุ่งซุปหน่อไม้กินนำเมียเบิดเด้
แม่น
เออ อันสิมากินตั้งแต่ผัดๆจืนๆกินตั้งแต่อันขนมปังหน่วยมันก็บ่แล้วคาบแล้วเนาะ
ตัวอย่างครัว
พ่อแม่เฮาพากินเนาะ
ครัวลำเพลินครับแม่สุภาพครับ
ครัวลำเพลิน
รีวิวใหม่
บ่แม่นหยังดอกกะว่าถ้าไม่อยากจะจะทำอาหารอยู่ข้างนอกเราก็มาทำในบ้าน
โอ
เอ้ อทำให้ดูดี
นี่
ก็เปลี่ยนครัวเนี่ย ให้มันดูดีกว่ากว่าเก่า
ย่านอีหลาได้ลื่นบ่หรือย่านปามนาได้ลื่นบ่นี่โอ้ยแม่นี่
อืมเฮ็ดไปซั่นละเฮามีชีวิตเนาะแม่
พี่น้อง ห้องแต่งตัวนะ
แม่น
ห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องครัวมันเข้ากันเนาะพี่น้องห้องแต่งตัวห้องครัว
เออ เอ้าก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์หลายอย่างตั่ว
แต่งตัวแล้วไปเฮ็ดกับข้าวเจ้าเห็นบ่พี่น้องบ่มีไผเฮ็ดได้ดอกนอกจากแม่สุภาพ
เออ บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้คือข้อยดอก
เอาช่างช่างที่ที่รีวิวที่รีวิวที่ลองลองตรงนี้ดูดิหนึ่งสองสามวิธีเปิดครับมอเตอร์
นั่นเห็นบ่
มี
ตั้งแต่แนวดูดควันเตาแก๊สข่อยก็บ่คือหมู่เด้อ
ไปอีกครับเอาไหมเอาไหม ดู
นั่นเห็นบ่
อ่า
เออ
เอาปิดปิดบ้างเลย
Modify
ปิด
ปิด
นั่น
ก็ไม่ได้ตั้งเวลา
เอาวิธีปิดวิธีเปิด
ปิดครั้งที่สองปิดเลย
มีหลายมีหลายสีเด้อไฟหั้นบ่ธรรมดาเด้
โอ้ ยเนาะ หายากมาตัวผู้เฒ่าอีกแล้วนะสร้างว่าจำได้ล่ะ
อืม
เอาเอามารีวิวพี่น้องเอามารีวิวไหมตอนนี้นะครับจวดครับ แม่สุภาพ
ครัวลำเพลิน ครัวลำเพลินแล้วเนาะเราก็เอาต้นไม้ต้นไหลมาตั้งให้มันดูดีตัวสองข้าง หาดอกไม้มาจัดแจกันมาตั้ง มันก็จะดูดีฉันจะตกแต่งเองหรอกตามผู้เฒ่าแหละอันนั้นคือที่ไว้อะไรอะ อันนั้นอะ คือที่ไว้อะไร
แล้วแต่เจ้าสิใส่ล่ะ
ไมโครเวฟเหรอ เดี๋ยวจะไปซื้อไมโครเวฟ
อืม
เออไมโครเวฟข่อยมันห่างแล้วสองอันแล้วข่อยซื้อไหมข่อยใส่แล้วข่อยก็บ่ค่อยได้ใส่บัดนี้มันเลยห่างมันเข้าขี้เมียง
โอ้ยเลยไม่หู้ออกเลย
<laughs> โอ้เสียบปลั๊กเด้
เดี๋ยวอย่าโดนน้ำ
แล้วแล้วก็หาแนวตกแต่งมาใส่ตัวบาดอืม อันตัว คนเฮามันบ่มีแนวพอดีดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็สิว่าเปลี่ยนประตูอีกเด้บัดนี้ เปลี่ยนประตูอันนี้อีกเด้บัดนี้ <laughs> ตัวนี้มันแตกมันร้าวกันเลยอยากสิเปลี่ยนอยู่ดอก อยากเปลี่ยนแต่
เปลี่ยนก็เปลี่ยนออกไปบริจาคไว้ยัง
เออ
ศาล
ไม่ใช่สาร <laughs>
อืมอันนี้ศาล
แล้วมีผู้รอมีผู้รอรับอยู่แม่นบ่
อืมแม่ป้าเจ้า
เออแม่ป้าข่อยรอรับอยู่เอามาแม่มักนาดว่าดิติเออบ่บ่ว่าดิล่ะบ่เป็นหยังนี่ล่ะจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนแบบไหนดียังไม่ เดี๋ยวต้องไปคิดก่อนว่า
เป็น PVC แบบนั้นล่ะ
เออ จะเปลี่ยนแบบไหนดี
โดนแดดโดนอะไรได้
อืม มัน อันนี้มันโดนแต่แต่แรกมันโดนแดดโดนฝนน่ะ มันก็เลยแตก
โดนแดดโดนฝนบวม
เออ เออ มันบวม
ดีเลยมันเป็นไม้แท้
มันแบบแต่ถ้าเป็นตัวนี้เป็นเป็น
ถ้าไม้บ่แข็งมันไปบ่แล้ว
PVC เคลือบเคลือบไม้ครับ
อืมอันนี้
ข้างนอกข้างนอกเป็น PVC
อันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ไม่เป็นไรครับโอกาสเป็นไม่เป็นครับแต่มันจะนานกับตัวนี้ครับมีโดนแดดโดนฝนโดนอะไรได้
อยู่ในร่มสำหรับอยู่ในร่มเนาะ
ของธรรมดาของนี่
ใช่ครับของซิ่งครับ
อืมสิ่งสิ่งบัดนี้ต่อไปนี้ก็สิมีแบบสมัยใหม่มาเรื่อยเด้พี่น้อง โอ้ย หลาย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 แบบหลายอย่าง อันนี้เฮาก็เฮ็ดพอประมาณของเฮาเนาะ
นี่ครับถ้าจะติดมือมือครับกาวมันถึง
ก็ถือว่าดูดีกว่าเก่า ถือว่าดูดีกว่าเก่า
เหนียวติดมือมือเลยครับเหนียว
เพิ่งรีดแล้วใช่ไหมเพิ่งรีดเมื่อกี้นี่บอก
ครับ
อืม
รอยกาวมันแห้ง
ถือว่าดูดีกว่าเดิมอยู่
ก็ทีนี้เราจะเอาปูนมาอุดครับเก็บรายละเอียด
เก็บ ปูนมาอุดแล้วก็เดี๋ยว
อืมอืม
ถ้าถ้าเป็นตัวนี้ความยืดหยุ่นมันดีกว่าครับดีกว่าไอ้ซิลิโคนครับ.